ครับต่อไปก็จะเป็นคำกล่าวนะครับถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอกราบเรียนเชิญนายบุญชู ถิ่นโคกสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยปวงชน ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่ได้มาพร้อมกันณที่นี้ ที่อยู่ในทั่วอาณาจักร ในนานาประเทศทั่วโลก ล้วนมีความปิติ สม โสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา
ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา
ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ได้เรียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้
ได้เรียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้
ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคล
ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบเจ็ดพรรษา
เฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบเจ็ดพรรษา
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปราต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ในสุขละอันเป็นมงคลนี้
ในสุขละอันเป็นมงคลนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และสรรพสิ่งศัก
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดทั้งพระบรมเดชานุภาพ
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
และสมเด็จพระบูรพามหากษัตริยาธิราชเจ้า
และสมเด็จพระบูรณาธรรมมหากษัตริย์ธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
โปรดอภิบาลบันดาลดล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ปราศจากโรคาพยาธิภัย
ปราศจากโรคาพยาธิภัย
และอุปัต อุปัตวันตรายใด
และอุปัตรายใด
ๆทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
พระบารมีแผ่ไพศาล
พระบารมีแผ่ไพศาล
ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทอง
ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทอง
ของปวงชนชาวไทย
ของปวงชนชาวไทย
ตราบกาลนิรันดร
ตราบกาลนิรันดร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับที่